ละเวทนาสามเพื่อละอนุสัยสาม ภิกขุทั้งหลายเวทนาสามเหล่านี้เวทนาสามเป็นอย่างไร คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงละราคานุสัยในสุขเวทนา พึงละปฏิฆานุสัยในทุกขเวทนา พึงละอวิชชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนา เพราะเหตุที่ภิกขุละราคานุสัยในสุขเวทนา ละปฏิฆานุสัยในทุกขเวทนา ละอวิชชานุสัยในอทุกขมสุขเวทนา ภิกขุนี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีราคานุสัยมีความเห็นชอบตัดตัณหาได้เด็ดขาด เพิกถอนสังโยชน์ได้แล้วได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ